เอ้า กลับมายังวะ ได้ยินไหมครับได้ยินไหม เฮ้ยอะไรวะ โอ้ เดี๋ยวจะเสื้อป่ะ เป็น stream มันต้องขึ้นแล้วปะนี่ไงนี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แล้วเข้าเกมได้เข้าเกมได้เลยด้วยมา มาแล้วจ้า ตัวไหนดีวะ โดโลฟานะเขาว่าโดโลฟาดีสุดอะ แต่แต่กูไปเห็นในโปรโมชั่นอะตัวห้าสิบอะ บอกดีสุดเฉยรั่วเลยแอดมิน ไม่ใช่อะไรกูมานี่ ลำเลยแหละไม่สนละ ทุยหนึ่งหนึ่งก็มีคนไหนเฮียสองสองก็มีคนว่ะ แล้วกูกลัวที่ไหนอะ ตรงนี้แหละ พี่ครับพี่ครับตัวไหนดีสุดครับพี่ พี่ครับ S S S
ตัว ตัวนั้นแหละดีสุด ตัวผมมันตัวตัวเขาไม่ได้แจก ตัวผมมันตัวสามร้อย
อัน อันนี้มันตัวห้าสิบนะพี่
ตัวร้อยห้าสิบนะตัวนั้นอ่ะ
ไม่ตัวห้าสิบนะ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ตัวเอ้าใช่เหรอ ตัวพี่ก็ต้องดีกว่าดิ
ใช่ใช่เขาไม่ได้แจกตัวนี้ไงตัวนี้ต้องเติม
ว่าตัวผมดีกว่าใช่
ใช่ใช่ตัวตัวนั้นแหละดีสุดแล้ว ถ้าตัวแจกอะ
ฮะ ถ้าตัวแจกหมายถึงยังไงพี่
อันนี้ได้เติมไหมน่ะ
ได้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 ฟรีพี่
ตัวนั้นแหละดีสุดอะถ้าได้ฟรีอะ
เอาแต่ตัวสามร้อยมันไม่ดีเหรอพี่
ตัวสามร้อยมันมันไม่ได้แจกฟรีนะลองออกไปดูดิ
ไม่มัน
ตัวสาม
มันมันอันนี้มันอันนี้ไอ้นี่พี่เขาบอกว่าอะไรวะตามไอ้เมนไอดีได้ตัวสามร้อยเลย
อะไรนะ
เมนไอดีได้ตัวสามร้อยเลยพี่ไปดูดีๆดิ
เขาบอกไม่ได้แจกตัวละครนะเขาให้แค่ เซ็ต ให้โปรพันแต่ไม่ให้ตัวละครสามร้อย
อ๋อโอเคพี่โอเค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  ลั่นเลยแหละ มาจัดมา อัปเปอร์อัปเปอร์ ข้างหน้านะครับ ข้างหลัง เฮ้ยเจอแล้วเจอเหยื่อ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  ขึ้นไปงัดเลยแหละ ฮึบ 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 ฮะ โอ้กูโดนมันสวนหลับอีกแล้ว อะไรวะงอมไหนจะเปลี่ยนตัวไปนึง อัปเปอร์อัปเปอร์แอดบอกว่าให้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้ตัวไหนวะที่เรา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 อยากได้เล่นกันอะ อ๋อตัวนี้ทุกคน สามร้อยนะครับผม ต้องเล่นเมาส์ไวๆหน่อยนะเวลาลากมันแบบว่ายิงกดแล้วก็ลากแล้วง่ายๆนะครับ ไวเราผมก็ประมาณ สี่ ตอนนี้นะเพิ่มมาสักเก้านะผมมันจะได้แบบว่าลื่นๆนะครับ ขออนุญาตนัวหนึ่งหนึ่งเลยละกัน นัวตึกเลยแหละ นัวตึกเลยแหละ ไม่สนแล้ว stream หลุดมาไว้ดูก่อน เดี๋ยวจบ stream ผมค่อยลบออก ได้ครับพี่ได้ครับ รุ่นใหญ่ด้วยไอ้เหี้ย เอ็ดแหล่ไม่ดีหรอวะ เฮ้ย เฮีย มึงโดนมึงโดนกูซ้ายดาราเอ้ย โดนกูซ้ายดารานะขอโทษพี่ขอโทษ ได้ เฮ้ยอุ้ย อุ้ยยิงแรงวะ หาไม้จีไม้แก๊งมาหน่อย ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยข้างหลังตามมาตามเรามาตามเรามาแต่ว่า ข้างหลังก็เหี้ยแล้วโอ้อะไรอ่ะโอ้มันโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยมันไม่มีราคาเลยมันไม่เก็บเลยอ่ะ เฮ้ยเฮียมันมันโหดจังวะไอ้เชี่ยแนวนี้อ่ะมันโหดกรี้ เดี๋ยวไปหาหนึ่งละเล่นจากตาหนึ่ง นี่ถ้าเราแบบว่าไม่ไหวแบบว่าอะไรเงี้ยเราไปหาหนึ่งจบเลยนะทุกคน หนึ่งเจอกูแน่ไอ้สัตว์ นี่โหดจังวะไอ้เหี้ย โทรศัพท์นะครับ เฮ้ยเอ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 ้ยนมนมนม นมนมนม นมนมที่สวนนะเนาะ นมที่สวนนะนม อืม ไอ้เหี้ย อืม แตกหนึ่ง ข้างบนข้างบนเสียงข้างบน เสียงไหนวะ เฮ้ยเจอละรอรอรอ แตก เหี้ย ไปเร็ว มันสวนเจ็บจังวะ เหี้ย เก็บตัวสวนนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยสัตว์ ดักหัวดักหัวเฮ้ยดักเหรอเฮ้ยดักเหรอเฮ้ย
ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิด
อ๋อ เหลืออะไรเฮ้ยด่าพ่อกูเฉยเลยเฮ้ย ด่าพ่อกูไอ้สัตว์ โอ้เฮียไอเนี่ยโหด
เอวกูยิงแต่ไก่เซิร์ฟเหี้ยเลย
เดี๋ยวลือชนะแล้วยิงแต่ไก่เฉย ถ้า slow slow เหรอพี่ ไม่รู้มันปรับตรงไหนแล้วอ่ะ ผมปรับไม่เป็นแล้วอ่ะ มันแล้วมันได้ไหมวะ กูทำไม่ค่อยเป็นละ มันจะได้อยู่มั้งพี่เนาะเอออารมณ์มาหน่อยหน่อยให้หน่อยหนึ่งดิไม่ไม่ได้ทำอันนี้ด้วย ปกติ stream แต่ โอ บี เอส อะแต่มันมันหลุดอะผมก็อยากให้พี่ดูแบบลื่นๆอยู่พี่ แต่ไม่ได้ทำเนี่ยก็ S S S นี้ต้องดีกว่า S แลนอะแต่ทำไมมันกากวะ ร้อยห้าสิบนี้ลั่นลั่นเลยนะหกสิบห้าเลยนะลั่นจัดอะ เจอยี่นะ เจอยี่กูเอาที่นี่ก่อนเลยแหละ เอาที่นี่ก่อนเลยแหละเอาที่นี่ก่อนเลยแหละจัดเลยจัดเลยแหละจัดเลยแหละ กูตามแล้วกูกูไปใส่ชีโต๊ดใส่ชีโต๊ดล่าใส่ชีโต๊ดล่าแล้วใส่ชีโต๊ดล่าแล้วใส่ชีโต๊ดล่า
ตายไม่เป็นเลย
ไปไปใส่ชีโต๊ดล่ามันล่าสุดด้วย เฮ้ย ใส่ชีโต๊ดโดนสวนใส่ชีโต๊ด ใส่ชีโต๊ด ไอ้เหี้ยใส่ชีโต๊ดโดนสวนไอ้สัตว์ มึงสวนกูเหรอ ไม่แดกไม่ดอกน้อง เฮ้ยมันอยู่นั่นดิ มันสนเอ้ยมันสไนอะไรเนี่ยมันสไนอะไรเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเสือชีโต๊ดกู เดี๋ยวกูเขกแม่งเรียงตัวไอ้สัตว์ เฮ้ย หาว่าเวสไนมันมีไหมวะหาว่าเวสไนตึงๆกับมีอะ เออเสือชีโต๊ดโดนลูดเสือชีโต๊ดโดนลูดแล้วครับ แต่ทำไมแม็กไอ้นี่มันไม่มีปะ เสือชีโต๊ดโดนลูดฮะเมื่อกี้เนี่ยเสือชีโต๊ดมาแล้วขอแก้มือเลย อยากเตียงมากูรับเตียงก็ได้มาไอ้เหี้ย ไปข้างบน ข้างบน ข้างบนมี ข้างบนมี เอาก่อนเลย แตกกูได้ เดี๋ยวแต่ชีโต้ตัวนี้มันบ้าด้วยบอกไว้ก่อนเลยด้วยมันเอาไม่อยู่นะบอกเลยเอามันไม่มีใครเอามันอยู่นะเวลามัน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 บ้าแล้วอะ เวลามันบ้ามันล่ามั่วด้วยไอ้เชี่ยเสือชีโต้ตัวเนี้ย ข้างหน้าเงี้ยข้างหน้าเงี้ย เสือชีโต้เก็บโล่หน่อย สามช่องเอาไปเฮีย ลั่นเลยเฮียลั่นเลยลั่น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 เฮ้ย จะแตกเฮียจะแตก แตกอุ้ย เสือชีโต้เสือชีโต้โดดแล้วจ้าเอ ยฉันดึงเพื่อนโดนมาช่วยเพื่อนแล้วจ้า แตก แตก แตกมันถึงกูในแตกกูไปกูจะแตกกูจะตาย แตก เฮ้ย จะแตก เออจะแตก กูจะตายไปเลยกูจะตาย เฮียเจ็บมาก ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนเพื่อนช่วยกูดิ เพื่อนไม่ช่วยกูเลยเพื่อนไม่เอากูแล้ว เพื่อนไม่เอากูแล้วเพื่อนไม่เอากูเพื่อนไม่เอากู แล้วกูสวนแบบเสือชีโต้นะกูสวนแบบเสือชีโต้นะเว้ยเฮ้ย ไอ้ยี่มึงสวนเกินเฮ้ยหนุ่ม ทำอย่างนี้มันไม่ดีนะเว้ยน้อง มาช่วยเพื่อนแล้วเว้ย เฮ้ยจะตาย จะตายหมายถึงกูเนี่ยไอ้ยี่สังขารไม่ค่อยยืนว่ะช่วงเนี้ยสังขารไม่ช่วยดีด้วยช่วงเนี้ยเออเร็วทำอะไรกูไอ้โง่ฮะ ลงมาดิกูสวนหลับนะไอ้สัตว์หลับเสียตัวนะบอกด้วย เสือชีโต้ตัวนี้มันไล่ด้วยนะบอกก่อนด้วยนะไปเสือชีโต้เสือชีโต้ เสือชีโต้ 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 อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เสือชีโต้ตัวนี้มันร้ายด้วยนะบอกก่อนด้วยนะเสือชีโต้อะ ที่โดนแม่งล่ามา โดนแม่งไหลเชี่ย เสือชีโต้ เสือชีโต้ตัวนี้มันมันมันดับมันดับฝันผมว่าเฮีย โอ้เสือชีโต้แม่งคุยโดนมันล่าว่ะ อะไรวะไอ้เชี่ยแม่งมันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนวะไอ้เชี่ยแม่งเป็นเพราะเลือดกูบีหรือเปล่า เลือดเลือดกูบีหรือเปล่าส่วนละเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วกูไปแล้ว ไปแล้วเพื่อนไปแล้วอุ้ยเฮ้ยกูสวนนะเฮ้ยกูสวนเฮ้ย เอ้า เอ้าสวนก็เฮียแล้วกูเล่นอะไรนี้ไม่เก่ง ฮ่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ใครไม่รู้ซ้ำศพด้วยโทษทีพี่ โทษทีโทษทีพอดีเครื่องแรงไปหน่อยฮาฟูไปแล้วจ้าปากดีก่อนเราไปด้วยแล้วนั่นแหละ เสือชีต้นมาแล้วเสือชีต้นมาแล้ว ใครวะ อันหนึ่งพี่เชื่อผมด้วยพี่พี่ครับอุ้ย พี่เชื่อผมหน่อยพี่ เอามันไม่ได้สวนนะกูสวนนะกูสวนเจ็บนะบอกกันด้วย ยื้อโดนลุมมีชี่โดนลุม โอ้อะไรวะไอ้เชี่ยโดนมาไอ้เชี่ย เสือชีโต้ตัวนี้มันไล่ด้วยนะบอกก่อนนะเสือชีโต้ตัวเนี้ย ชื่อเซตเหมือนนี่มันขอเฮียเขาได้ไหมเนี่ยไอ้เฮียเล่นมันเกินอะไรเงี้ย แม่แม่นะเราเราวิธีหาเซตเราก็รู้อยู่หนึ่ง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 เท่านั้นแหละที่ครอบครองเซตอ่ะ ไอ้เหี้ยแต่แม่งโดนกูดักแน่กูโดนแล้วมึงจะตั้งหาพ่อมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยตั้งกันเองไอ้สัตว์ สวยตั้งกันเองหาแม่มึงไอ้สัตว์ ช่วยเพื่อนดิเพื่อนข้างบนน่ะข้างเทิงอ่ะ เฮ้ยไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มึงไงที่มึงหลับหลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่ได้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ย แล้วกูจุกได้ด้วยแค่นั้นแหละ เฮ้ย เป้าหมายชัดเจนเกิน เป้าหมายชัดเจนไหนสัตว์ดูกูสวนนะ เฮ้ยแม็กหมดแม็กหมดแม็กหมดลืมดูแม็กโทษพี่โทษพี่ เฮ้ย มันคืออ้อมหลัง อ้อมหลัง หลังคาดิเฮียกูไปแล้ว โอ้โหโดนเอสดีสวนหลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่ได้เลยว่ะ มากูขอลองไปหนึ่งหนึ่งสักตาที่มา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 คนไหนอยากหนึ่งหนึ่งมึงมามามานี่ด่วนเลย กูขอแบบว่าด่วนด่วนแบบว่า สนีจ๋าใบสนีไปบึ้มบึ้มอ่ะแบบบึ้มบึ้มคือเรือ มาอยากโดนดับฝันเว้ย ขออนุญาตโดนอยากโดนดับฝันเราสักตัวนึงเนี่ยมา ไม่เก่งนะนี่ด้วยแต่กูได้หมดละ มาไอสัตว์มา ขออนุญาตเลยมาขอปั้นทุนหน่อยวะ ไอ้เหี้ยมันยิงยังไงวะยิงยังเจ็บเลยอะ เก๋าเก๋า ศูนย์แปดเหงามากนี่ สีชมพูมึงวิ่งไปเลย ขึ้นมาไงอะ มากูโดนกูเลยแหละ เอามึงแน่แหละ แนวนี้เล่นไม่เก่งเว้ยแต่กูสู้ขาดใจ เล่นไม่เก่งแต่สู้หมดใจ รู้ว่าชอบอะไร หา ให้เธอ มาจัดมาขอยันรอหนึ่งหนึ่งดิขอยัดล่างหัวคมๆหน่อยดิ มีปะ ไม่มีเดี๋ยวจะได้ไปตึกต่อแล้วมีก็ลั่นต่อมันได้ลั่นเลยแหละ ได้ดันแบบดุ้งเฮียนอ่ะ นั่นนะ ยิงเอาโล่อย่างนี้ก็ได้นะทุกคนนะ โย้ยเอ้ยอยากอยากโดนว่ะแม่งบอกยิงยิงยิงแต่ไก่ใช่ไหมไอ้สัตว์ อยากตัดอยู่ กระสุนตรงปะ โหยิงกดนี่ยังยังโกงอ่ะดูเลย แล้วแม็กนี่ยังไวด้วย สไนก็ได้นะพี่สไนก็ได้พอเป็นอยู่งานผมอะก็ พอได้อู้วะเดี๋ยวมาเลย คาซาโยว่ะคาซาโยอะไรเนี่ย ติดเลือ คาซิโยอ่ะไอ้เหี้ยเอามาเด้ ไผ่วะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยคม
เพื่อน
ครับพี่ครับ เสียงดัดแหล่หน่อยให้มันแบบว่า เฮ้ยมาดิ โดนกูแน่ไอ้สัตว์ใครไม่รู้เนี่ย มันเดี๋ยวไอ้เซตนี้ เล่นเพลินๆแบบว่าเผลอๆเพลินๆนี่เซตหายหมดเกลี้ยงนะบอกก่อนนะต้องปั้นให้เป็นนะทุกคนนะ แล้ว แล้วกูยิงด้วยแล้วกูถนัด แล้วกูถนัดยิงแบบนี้ด้วย แล้วกูถนัดด้วยยิงแบบเนี้ย เออไม่ต้องหลังควันน้อง <laughs> Get to mess มาต่อเลยด่วนๆเลย อย่าง เฮ้ยมันสโลว์อะ ไม่ใช่มันสโลว์อะ แก้ไงวะ เดต้า แป๊บแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะเปิดเปิด stream เปิดใหม่แป๊บนึง พอดีพอดีไอ้มัน slow แป๊บนึงผมเพิ่งไปดูแม่ง slow จัดเลย